ให้คะแนนเครื่องเล่นใน Universal Japan เครื่องไหนปังเครื่องไหนพังนะให้คะแนนเลยเริ่มด้วยเครื่องเล่นในโซนมาริโอ
เครื่อง เริ่ม มาริโอค่ะ
เครื่องนี้เขาก็จะแจกแว่น วี อาร์ นะครับ เป็นเกมแข่งรถยิงเก็บคะแนนสวยมากเหมือนหลุดเข้าไปในเกมเลย
ภาพ
อันนี้สนุกต้องเล่น
อัน
ต่อไปอยู่ในโซนมาริโอเหมือนกันแต่ว่าเป็นโซนใหม่ Donkey Kong Country เครื่องนี้ต้องเล่นเลย
ดอง
Minecart Madness
สนุกมาก อันนี้สนุกมากทุกคน
เป็นรถไฟเหาะแต่ว่าไม่มีตีลังกา ให้เราเข้าไปนั่งเรือรถราง feel สำรวจเหมืองอันนี้สนุกมากทุกคน
เครื่องนี้ห้ามพลาด
ไปต่อที่โซน Jurassic Park เครื่องนี้เลย Flying Dinosaur ใครอยากรู้ว่าตกตึกเป็นไงให้เล่นเครื่องนี้เลย
ใคร เสียวสะใจสุด
เครื่องนี้เป็น feel ว่าให้เรานอนแบบเป็นเครื่องเล่นรถไฟเหาะที่นอนนะทุกคน
ๆอีลังกาสะบัดเลย
ใครกลัวความสูงกับความเสี่ยวไม่แนะนำเครื่องนี้เครื่องเล่นต่อไปอยู่ในโซนแฮร์รี่พอตเตอร์
เครื่อง
เครื่องนี้เขาก็จะจำลองให้เราเหมือนขี่ไม้กวาดแล้วแข่งควิดดิชอยู่ทำถึงมากเหมือนหลุดเข้าไปในหนังแฮร์รี่เลย แต่สำหรับเราภาพค่อนข้างมึนไปหน่อยเราเล่นมา สาม ครั้งก็จะอ้วกทั้ง สาม ครั้งเลย ไปต่อที่เครื่องเล่นจอ เครื่องนี้เป็น feel นั่งล่องเรือชิลๆแล้วก็จะมีฉลามมาโผล่มาแว่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องยอม energy พี่คนขับเลยแบบอันนี้ เครื่องนี้สนุกเพราะว่าคนขับเลย และเครื่องต่อไปอยู่ในโซน Minion Park เครื่องนี้ก็จะจำลองให้เรากลายเป็นมินเนี่ยนแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องเกิดความวุ่นวายต่างๆ โอเคเลยนะเครื่องนี้แต่ว่าสำหรับเราภาพก็ยังมึนไปอยู่ดีใครเล่นแล้วชอบเครื่องไหนบ้างมาเมาหน่อย
ไหน